สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้พี่ธงอยู่ตรง ที่ดินติดกันกับสวนของพี่ธงนะครับ ก็ จะพามาดู การทำโคกหนองนานะครับ พา ทุกคนมาจอบเบิงนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่ามาจอบเบิง สวนของชาวบ้านเขานะครับ ก็เป็นเพื่อนบ้านติดกันนะครับพี่ธงกำลังจะมีเพื่อนบ้านมาทำ โคกหนองนาในที่ดินของตัวเองครับ ก็เป็นโครงการของตัวเองนะครับ ไม่ได้เป็นโครงการของรัฐ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ ก็สวยงามน่าชมเลยครับ ตามพี่ธงไปเลยครับ ครับก่อนหน้านี้นะครับ ที่ดินบริเวณนี้ก็จะเป็นป่าเลยนะครับ ป่ายูคาลิปตัสแล้วก็เป็น ต้นไม้ตามพื้นถิ่นนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้ก็จะเป็นฝั่งที่เป็นถนนนะครับ มีเสาไฟฟ้า ก็หน้ากว้างประมาณ 60 เมตรครับ ที่ดินผืนนี้ก็พี่ธงทราบมาว่า มีเนื้อที่อยู่ประมาณ 13 ไร่นะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นโรงเรือนเมลอนพี่ธงนะครับ ก็อยู่ติดกันเลยครับ ครับวันนี้ก็ เจ้าของที่ได้ ปรับที่ของตัวเองนะครับ ก็ได้เคลียร์พื้นที่ป่า จนโล่งเตียนแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ได้ลงมือ ทำเกษตรพอเพียงนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยเป็นโคกหนองนานะครับ นี่นะครับก็จะมีการขุดคลอง เป็นคลองไส้ไก่นะครับ ยาวมากไปจนถึงสุดท้ายสวนตรงโน้นนะครับ ก็ โอ้หลายเมตรอยู่ครับ แล้วก็ริมปากบ่อตอนนี้ก็จะมีการ ริมคลองนะครับ ที่เป็นคันดิน มีสเต็ปแล้วก็มี เอาฟางมาห่มดินไว้นะครับ เพื่อป้องกันเวลา ฝนตก น้ำจะได้ไม่ชะ ล้างให้หน้าดิน พังทลายลงในคลองนะครับ แล้วก็มีการขุดสะดือบ่อไว้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นครับ คลองยาวไปโน่นเป็น100 เมตรแล้วครับ มาดูบ่อข้างๆตรงนี้อีก บ่อหนึ่งครับ ตรงนี้จะไม่ได้ขุดเป็นคลอง นี่นะครับก็เป็นบ่อน้ำ ขุดไว้แล้วก็จะมี สะดือบ่อเหมือนกันครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เอาฟางมาห่มครับ ก็กำลังทยอยทำอยู่ครับ เพิ่งจะขุดเสร็จ เมื่อวานนี้เองครับ ก็ ผู้รับเหมารถแมคโครเพิ่งจะย้ายรถ ขนออกจากพื้นที่ไปเมื่อวานนี้เอง มีสะดือบ่อครับ ตรงนี้ไม่เจอตาน้ำนะครับ บางบ่อก็จะมีตาน้ำครับ เดี๋ยวพี่ธงก็จะ ให้ดูนะครับ ก็ พื้นที่โล่งเตียนก็ยัง ดูสวยนะครับ เดี๋ยวอนาคตก็ค่อยดูกันต่อไปครับ แล้วก็จากบ่อด้านหน้าตรงนี้ เขาจะมี ใส่ท่อไว้นะครับ ที่เห็นสีฟ้าๆตรงนั้นนะครับ ก็เป็นท่อ PVC ขนาด 4 นิ้วครับ เชื่อมต่อไปบ่อตรงนี้ ตรงนี้เป็นบ่อเป็นเหมือน ถ้ามองมุมสูงก็จะเป็นเหมือนเลข 8 นะครับ ต้องใช้โดรนถ่ายครับ ถึงจะออกมา ดูว่าเป็นรูปร่างอะไรบ้างนะครับ พี่ธงถ่ายแนวระนาบก็จะ เห็นตามที่เห็นอยู่ในกล้องนี่แหละครับ ครับบ่อน้ำตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลข 8 เนี่ยครับ จะมีท่อเชื่อมต่อมาจาก บ่อด้านหน้าตรงนี้ ครับ ตรงนี้เป็นบ่อเลข 8 ครับ ก็มีการขุดสะดือบ่อไว้เหมือนกันครับ ตรงนี้ไม่มีตาน้ำไม่เจอน้ำครับ มาดูวงกลมของเลข 8 ตรงนี้กัน ตรงนี้มีน้ำนิดหน่อยครับ แต่น่าจะเป็นน้ำที่เกิดจากน้ำฝนครับ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำที่เป็นตาน้ำที่พี่ธงสังเกตได้อยู่ตรงบ่อตรงโน้นไกลๆตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวพี่ธงจะพาไปดู น้ำตรงนั้นจะออกเป็นสีเขียวๆน้ำ ใสครับ จากบ่อเลข 8 ตรงนี้ก็ มี ท่อเชื่อมต่อเหมือนกันครับ ท่อขนาด ท่อ PVC ขนาด 4 นิ้วครับ เชื่อมต่อมา ตรงพื้นที่ที่เป็นคลอง ก็จะขุดคลองไส้ไก่ไว้ 2 ฝั่งครับ คลองไส้ไก่นี่ก็จะอยู่ห่างจากเขตแดน ประมาณ น่าจะประมาณสัก 8 เมตรน่าจะได้ครับ ประมาณสัก 8 เมตร ที่เห็นเป็นแนวหญ้าอยู่ อันนี้ก็จะเป็นของ ที่ดินข้างเคียงครับ เนี่ยคลองไส้ไก่ตรงนี้จะมีน้ำอยู่บ้างแล้วก็เป็นน้ำที่เกิดจากตาน้ำนะครับ อันนี้น้ำ เขียวๆเนี่ยเป็นน้ำที่เกิดจากตาน้ำ ก็ยาวไปโน่น แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็ เท่าที่ได้สอบถามมา ก็เห็นว่าจะทำเป็น ไว้ทำนานะครับ ตรงส่วนกลาง แล้วก็จะทำบ้าน อยู่ท้ายๆตรงโน้น ใกล้ๆต้นไม้ตรงท้ายสวนตรงโน้นนะครับ นี่นะครับที่สอบถามจาก ผู้รับเหมาคนขับแมคโคร ครับก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เตรียมไว้ทำนา ก็เห็นมีอยู่นิดเดียวนะครับพี่ธงก็ไม่ได้เห็นแบบ ไม่แน่ใจว่ามี พื้นที่นาเยอะแค่ไหนครับ ก็ตรงนี้ก็แค่นิดเดียวครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูคลองไส้ไก่ฝั่งนี้กัน ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ครับนี่คลองไส้ไก่ขุดมาก็จะ มีทำเป็น ช่วงคันดินพักอยู่ คือจะไม่ขุดต่อเนื่องตลอดทั้งแนวนะครับ นี่นะครับจะเป็นคันดินพัก สามารถเดินได้ ก็เหมือนว่า ถ้าน้ำมันไหลตลอดทั้งแนวก็อาจจะทำให้ดินมันพังได้ง่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็จะ มีที่พักอยู่อย่างนี้เป็นที่ตื้นๆนะครับ นี่ฝนตกก็ดินมันชุ่มครับ มีดินสไลด์ไปบ้างแล้วนิดหน่อยครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำสีเขียวๆ น้ำใสครับสีเขียวๆเนี่ยครับ อันนี้น้ำที่เกิดจากน้ำใต้ดินครับตาน้ำ ถัดจากพื้นที่ที่พี่ธงบอกว่าเป็นนาตรงนี้ นั่นนะครับก็จะตรงจุดนั้นก็จะมี ท่อ PVC เชื่อมต่อถ้ามีน้ำในนามากไปก็จะ ไหลลงคลองไส้ไก่ครับ ครับถัดมาตรงนี้ ก็เป็นตาน้ำนะครับที่ทางรถแมคโครเข้ามาขุดนะครับ ตอนแรก จุดนี้ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นตาน้ำตามแบบ ที่ทางผู้รับเหมาเขามาทำนะครับ ก็สอบถามคุยกับทางผู้รับเหมาแล้วผู้รับเหมาบอกว่า มาอยู่ตรงนี้มันไม่มีน้ำใช้เขาก็เลยต้องหาน้ำเอง ก็เขา ทางคนขับรถแมคโครเขามีวิธีการ หาดูตาน้ำนะครับ ว่าตรงไหนมีตาน้ำ เขาก็จะมาขุด ลงไปอันนี้ก็ลึกประมาณ 5-6 เมตรนะครับ คือสุดแขนของ รถแมคโครครับ ก็เจอตาน้ำเห็นว่ามี3รูด้วยกันครับ ก็น้ำออกดี3รูก็น้ำเยอะเลยครับ นี่นะครับ ได้น้ำเขียวๆน้ำใสนะครับ มันจะออกสีเขียวๆ ก็ผู้รับเหมาก็มาอาศัยน้ำตรงนี้แหละครับ ไปใช้ไปอาบ เพราะว่าไม่มีน้ำประปานะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่นาพื้นที่สวน แต่มีไฟฟ้าผ่านนะครับนี่นะครับ ทุกเย็นก็พี่ธงสังเกตนะครับ รถแมคโครก็จะมาตัก เอาน้ำตรงนี้แหละไปเก็บใส่ถัง แล้วก็ไว้ใช้อาบใช้ ซักผ้าอะไรของเขานะครับ ก็สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้กลบนะครับ ก็ได้แต่งบ่อให้สวยงาม ก็เป็นตาน้ำ เอาน้ำไว้ใช้งานต่อครับ มาดูคลองไส้ไก่ฝั่งซ้ายกันต่อ นี่นะครับ มีน้ำแล้วก็จะดูสวยงามขึ้นครับ ยาวไปถึงโน่น ก็ เป็น100 เมตรแล้วครับ <laughs> ยาวทีเดียวครับ พื้นที่13 ไร่ หน้ากว้างนะครับ ก็ยาว ท้ายสวนก็เท่ากับของพี่ธงนะครับ แต่ว่าของตรงนี้จะพื้นที่ด้านหน้ามันกว้างกว่า เนื้อที่ก็เลยเยอะ เนี่ยน้ำตรงนี้เริ่มใสแล้ว มาดูน้ำในคลองไส้ไก่กันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ ใสๆออกเขียวๆครับ ก็เป็นน้ำที่เกิดจาก ตาน้ำใต้ดินนะครับ เราเดี๋ยวมาดูคลองไส้ไก่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ก็จะมีคันดินตะพัก ขั้นไว้อยู่ ครับฝั่งนี้ก็จะมีน้ำอยู่เหมือนกันครับ แต่นี้เป็นน้ำที่เกิดจากสระน้ำอันเก่านะครับสระน้ำที่มีอยู่เดิม ก็โดนกลบโดนฝังไปแล้วก็น้ำมันก็ล้นออกมาอยู่ ในคลองไส้ไก่ อันนี้น้ำจะเป็นสีดำๆกลิ่นออกเน่าๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีการ หมักหมมที่รถแมคโครเขาได้ รื้อป่านะครับรื้อป่ารื้อหญ้า มันก็จะมาหมักหมมอยู่ในน้ำตอนนี้เกิดเป็นน้ำ กลิ่นเน่าๆนะครับก็ส่งกลิ่นเหม็น ครับรอบๆคันดินรอบคลองไส้ไก่ก็ กำลังทยอยเอาฟางมาห่มฟางไว้ครับ จะได้ ช่วยป้องกันการ ไหลของน้ำนะครับ ให้ไหลช้าลงหน้าดินของเราจะได้ไม่พังทลายครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นพื้นที่ที่เป็นโคกครับพี่ธงเดินมาก็มันก็ จะดูสูง ฝั่งนี้คลองไส้ไก่ก็จะมีการ ขุด นี่นะครับขุดเป็นร่องเล็กๆไว้สำหรับรับน้ำ ส่งต่อลงคลองไส้ไก่อีกที ฝั่งนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ด้านขวานะครับ ตรงนี้น้ำข้นๆก็เป็นน้ำที่มีอยู่เดิมครับ น้ำในสระเดิมแล้วก็สระ บ่อเดิมเนี่ยถูกกลบไปก็น้ำก็จะ ไหลซึมมาอยู่ในคลองไส้ไก่ ครับ จะลองยกกล้องให้ดูมุมสูงดูนะครับ อันนี้เป็นสุดขาตั้งกล้องของพี่ธงครับ มาดูตรงนี้กันครับ ที่ขุดเป็นร่องน้ำลงไป ต่อกับคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับพื้นที่รับน้ำ นี่นะครับจะเห็นอยู่ 1 2 3 4 5 ตรงนี้มันจะมีน้ำปุดๆขึ้นมา เนี่ยครับ เห็นเป็นน้ำปุดๆขึ้นมาไม่รู้มันคืออะไร แต่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นบ่อน้ำเก่านะครับน้ำมันก็จะมีการหมักหมมของพวกเศษ ต้นไม้ใบไม้ที่ รถแมคโครได้เอามาไถกบไว้นะครับ มันก็จะมีปุดๆขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็อีกจุดตรงนี้ก็มี ขึ้นเหมือนกันครับ เนี่ยครับ จุดหนึ่งตรงนี้ก็มี เป็นฟองๆขึ้นมา ก็เป็นน้ำใต้ดินครับมันดันขึ้นมา มีน้ำเยอะครับตรงนี้ ครับ เดินมา ถึงจุดบริเวณนี้ก็ จะขึ้นเป็น โคกเป็นเนินขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับก็ เขายกพื้นที่ตรงนี้สูงขึ้นมา ก็เป็นพื้นที่ที่ว่าเขาจะทำบ้านนะครับ นี่ครับมีความกว้างอยู่ กี่เมตรเดี๋ยวพี่ธงลองเดินนับดู <laughs> พื้นที่หน้ากว้างตรงบริเวณที่ยกเป็น โคกขึ้นมาก็กว้าง10เมตรประมาณ10เมตรครับ ลึกเข้ามาประมาณ35เมตร แล้วก็ถัดจากนี้ก็จะ ฝั่งด้านขวาของพื้นที่ครับ ก็เป็นแนวสุดคลองไส้ไก่ ครับ สุดคลองไส้ไก่แล้วครับ ยาวมาจากข้างหน้าโน้น นี่ครับตรงต้นไม้ตรงนี้แล้วก็จะมีบ้านอยู่ บริเวณนี้นะครับ ฝั่งด้านขวาตรงโน้นก็ จะสุดคลองไส้ไก่เหมือนกันครับ ถัดจากตรงนั้นมาก็จะเป็น บ่อเก็บน้ำใหญ่ๆอีกบ่อนึงครับบ่อนี้จะใหญ่สุดเลยครับ ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่ว่าจะทำมุมโค้งๆเว้าๆนะครับ แล้วก็น่าจะขุดลงไปจนเจอตาน้ำเหมือนกันครับสังเกตน้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำสี เขียวๆแบบนี้ คือเป็นน้ำที่ขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ ก็ทำเป็นสะดือบ่อแล้วก็ขุด ลงไปจนเจอตาน้ำครับ เห็นรูปทรงกันหรือเปล่าครับ ต้องถ่ายกับโดรนครับถึงจะเห็นรูปร่างชัดเจน อันนี้นะครับเป็นสระบ่อใหญ่ครับ ก็จะมีท่อ PVC เชื่อมต่อกับคลองไส้ไก่ครับ ทั้งฝั่งด้านซ้ายและก็ด้านขวา พื้นที่แนวเขตแดนทั้งสองข้างก็เห็นว่า เขาจะทำเป็นถนนให้รถสามารถวิ่งรอบพื้นที่ได้ครับ เนี่ยครับจะทำ โค้งๆเว้าๆรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็เว้าสี่ด้านแล้วก็เว้าตรงกลาง ครับประมาณนั้นครับ <laughs> ไม่รู้เรียกว่ารูปอะไรเหมือนกัน <laughs> ฝั่งตรงโน้นที่เป็นต้นไม้อยู่ตรงนั้นก็เป็น พื้นที่ปลูกป่าของพี่ธงครับ1 ไร่ สวยงามดีครับ ก็น่าจะลงทุนไปเยอะอยู่ <laughs> ไม่ได้ถามกับเจ้าของที่นะครับว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ น่าจะเยอะพอสมควรครับ เพราะรถไถ รถแมคโครมาขุดสระขุด ปรับพื้นที่อยู่ก็2 อาทิตย์เลยครับ นี่ครับก็เตียนโล่งไปหมดเลย13 ไร่ครับ ก็พี่ธงก็ดีใจแล้วครับมีเพื่อนบ้านมาทำเกษตรทฤษฎีใหม่ใกล้ๆโคกหนองนา เกษตรตามแนวทาง พระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ โอเคครับก็มาจบเบิงกันเพียงเท่านี้ครับ ครับฝากติดตามนะครับสวนพี่ธงครัวน้องปุ๋ม กดไลค์ให้กำลังใจ กดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ